แม้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรกองเชียร์ก็สามารถกรี๊ดขึ้นได้นะคะ
เอาละครับสีขาวบุกขึ้นมาบ้างหมายเลข23นี่บอยสิทธิชัยนะครับ นี่บอย
แต่สีเขียวก็นำบอลกลับไปอีกแล้วค่ะคุณพี่
AF เหมือนกัน หนึ่งเปิดขึ้นมา เร็ว
เร็วนะคะ โกโกศินหมายเลข40นะคะสีขาว
เอาเต้นันทสายโอ้โหแทงยาวลูกนี้ขึ้นมาผิด
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
อ้า วพลิกออกมาดีครับกิกด้านใน กิกด้านในนี่
กิกจะอยู่ตั้งแต่ครึ่งแรก
ช่วยทั้งเกมรับเกมรุก
เล่นกันคนเดียวเลยดีกว่ากิกบอกนะคะ
ครับ
กิกยังคงอยู่นะคะจากครึ่งแรก
นี่บอลพงได้บอลมาครับมองข้างหน้าเปิดทะลุไปโอ้โห อย่างนี้เขาเรียกเปิดแกล้งเพื่อนนะครับเนี่ย
ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะคะ กลับไปนะคะ บอลอยู่ที่สีเขียวอีกแล้วนะคะในขณะนี้ เอาละค่ะเอาละ พี่เกมเรืองศักดิ์บอกว่าขอให้ได้ประตูได้ทำหน้าที่บ้างนะคะ
ครับ
เกมเรืองศักดิ์รอคอยลูกด้วยใจระทึกนะคะอยากเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้หวาดเสียวเลย อาร์ตพสุดนะคะถ้ามองไม่ผิด
นี่ตอนนี้ผมว่าแดนเนี่ยอยู่ในสนามแล้วนะครับ
จริงหรือเปล่า
ไม่หลอก
เดวาเรศหมายเลข5สีขาว
ลงก็ยังครับหรือผมมองผิด
ยังไม่เห็นนะ น้องกำลังกราดสายตามองอยู่
ยังไม่ลงเลยครับ
ก็ยังนัวเนียกันอยู่สลับกันครองบอลนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ยิงประตูสักที
แตงโมได้ยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟให้ทีมสีเขียวตอนนี้
เอาละค่ะเอาละโอ้โหตัดเองก็แล้วอะไรก็แล ว อยู่ที่สีขาวบ้าง
ตอนนี้เป็นกัปตันตุ้ยทีมสีเขียว แหมโชกุนลูกนี้บอลออกไปก่อนนิดเดียว
อั้มอธิชาตินะคะตอนนี้หันมาส่งความรักให้กับบรรดากองเชียร์ทั้งหลาย
อธิชาติ
ยืนร่วมมาเชียร์ลีดเดอร์อย่างมีความสุขนะคะ
นี่จอยจตุรงค์สุขเอียดนะครับนี่หนึ่งใน
เลิกอ่านข่าววันหนึ่งเลยทีเดียว
ได้ ตรงจุดเกิดเหตุ
ที่สุดเลยวันนี้นะคะ พี่จอยคะกะละแมฝากถามว่า
คุณกะละแมฝากถามว่าตามหารถเจอหรือยัง
ยังไม่อารมณ์มาเตะบอลนะ
ตรงจุดเกิดเหตุ จอยจตุรงค์นะครับเปิดไปแล้วโอ้โห
โอ้แม่
บอยสิงห์ชัย คืนกลับมาจอยจตุรงค์แม่ลีลาไม่เบาแต่โดนแย่งไปซะแล้ว
ลงปุ๊บเนี่ย ได้ครองบอลกันเลยทีเดียว สีเขียวได้นำบอลกลับ
โอ้โหเอาแล้วครับมา ล้ำหน้าสักก่อน
พี่บิ๊กจ้าถ้าหนูหูมากกะละแมกับนันเล็กก็จะมา
ครับ
อยู่ข้างหลังเราตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ
วันนี้หยุดหารถชั่วคราว1 วันสำหรับคุณจอยจตุรงค์สุขเอียดนะคะ
นั่นเด็กเปลี่ยนเรื่องสงสัยตอนแรกสงสัยว่าเอ๊ะฟุตบอลเขาเล่นฝั่งละกี่คนแต่กี้น้องนั่นเด็กถามอยู่
เอาละค่ะ ก็ยังคงผลัดกันไป ขาวมั่งเขียวมั่ง คล้ายจะเล่นกันอยู่เฉพาะกลางสนาม
ครับ บรรดาตัวสำรอง
ประตูหลับกันเลยดีกว่าและนี่ก็คือ พี่เอกราชมาทำไม
ลงไปเป็นสตาฟโค้ชกับเขาด้วยนะครับเนี่ย
แล้วกล้ากันนั่งอ้างสมาร์ทอ่ะพี่เอกราชทำไมกล้า
ขาวดำอย่างเห็นได้ชัด ยินหยาง
<laughs> คง
เห็นแล้วอยากข้ามถนน
จำได้นะครับว่าเสียงใคร ว่าลูกนี้โดนเบียดล้มไปนี่โอ้โห มา ลูกเนี้ยให้จุดโทษก็ได้นะครับแต่ผู้ตัดสินยังปราณดีโอ้โหดูเจมส์สั่งการพิงเสาแบบ
สั่ง พี่
สบายอารมณ์เลย เหมือนว่าชิวๆอ่ะยังไงก็เดี๋ยวป้องกันได้แน่นะครับ
เอาล่ะพี่เจมส์ได้เล่นสักทีนะคะรอมานานแล้วสำหรับครึ่งนี้
ครับ โอ้โห นี่เป็นการตัดแบบนิ่มๆเลยนะครับ
สาวๆเชียร์ลีดเดอร์ก็ยังคงเชียร์ยังไม่ได้ใส่ใจว่าบรรยากาศในนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสนุกสนาน
แตงโมเป็นคนยิง
เต้นกันไป